อ๋อมาปิดท้ายที่เรื่องนี้นะ มีประเด็นเรื่องของกรณีของกัมพูชา
อืม
ที่มีข่าวลือนะครับบอกว่าจะกวาดล้างกลุ่มกบฏนะฮะแล้วก็จะปิดพรมแดนที่ติดต่อกับประเทศไทยนะนะฮะเมื่อวานนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะก็กล่าวถึงกรณีนายสมรังสีครับอดีตผู้นำฝ่ายค้านของกัมพูชาครับจะทำหนังสือขอผ่านไทยกลับเข้ากัมพูชาฮะ
อืม
โอ้โหนี่ฮะ
เมื่อวานท่านท่านนายกก็ ก็ชัดนะว่าก็ไม่ให้ผ่านไม่ผ่านไปกัมพูชาสาเหตุเนี่ยก็เพราะว่าไทยเนี่ยยึดมติอาเซียนก็คือว่าจะไม่ยุ่งกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็มีจุดยืนก็คือว่าจะไม่ให้ใครเนี่ย
อืม
ใช้ไทยเนี่ยเป็นฐาน ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพราะว่าก่อนหน้านี้จริงๆตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วแหละ
อืม ครับ
ท่านสมรังสีเนี่ยมา มาเผยแพร่คลิป
อืม
ผ่านโซเชียลมีเดียว่าเดี๋ยวจะกลับกัมพูชาวันเสาร์ที่เก้า
ครับ
พฤศจิกายนเพราะว่ามันเป็นวันชาติกัมพูชาไง
อืม
แล้วก็จะขอนั่งการบินไทยด้วยเนี่ยมาลงไทยเนี่ยวันที่แปดพฤศจิกายน
ครับ อ่า
อืม
แล้วก็ เดินทางจากไทยเข้ากัมพูชา
ใช่ก็คือทางกัมพูชาจริงๆตอนตอนนี้เขาเขาก็ระดมกำลังทหารมาประชิดแนวแนวชายแดนแล้วนะเพราะว่า
อืม
อ่าป้องกันการปลุกปั่นด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าท้ายสุดเนี่ยจะ
ครับ
สมรังสีจะมาไทยจริงหรือเปล่าถ้าเกิดมาเนี่ยบิ๊กตู่ก็มีสองทางก็คือหนึ่ง
ครับ
ส่งกลับต้นทางประเทศฝรั่งเศสเพราะว่าเขาลี้ภัยมาตั้งแต่ปีห้าแปด
อืม ครับ
หรือสองก็คือส่งให้กัมพูชาถึงเบื้องเบื้องต้นเนี่ยไม่น่าจะมานะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยกัมพูชา
ครับ
ถ้าเกิดไทยไม่ไม่ให้เข้ามันไปเข้าทางอื่นได้ไงลาว
อืม
ลาวก็ติดกัมพูชาเวียดนามก็ติดกัมพูชาทำไมต้องมาเข้าไทยด้วย
เออ นั่นน่ะสิแล้วแกเดินทางมาจากไหนผมไม่ทราบข้อมูลจริงอ่ะแล้วฝรั่งเศสไปถึงกัมพูชาโดยตรงไม่ได้ใช่ไหม
อืม ฝรั่งเศส สงสัยถ้าเกิดลงลงโดยตรงปุ๊บโดนปั๊บเลยมั้ง
อ่ะแล้วแล้วไปจากไทยแล้วไม่โดนปั๊บยังไงผมงงอย่างเลยเนี่ย
เอ๊ะหรือว่าเขาเข้าช่องทางธรรมชาติไม่มั้ง
ไม่ใช่ดิเขาทางน่าจะมาบอกเราทำไม
เออ
อ้าวสรุปว่าบิ๊กตู่ก็ไม่ให้แล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกิจการภายในเขาใช่ไหม
ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า อืม
เราก็ไม่ยุ่งนะครับ